มาเวิร์กช็อปศิลปะกันได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ถึงไม่มีพื้นฐานก็มาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยกันได้ หากสนใจสามารถจองที่นั่งได้ที่แฟนเพจ อาร์ตละวาด Art Space and Cafe ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อาร์ต มั้งง่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของพื้นฐานในการวาดรูปนะฮะสำหรับน้องๆหรือใครที่มีความสนใจนะครับผมที่อยากจะ วาดเกี่ยวกับพวก character ตัวการ์ตูนจากมังงะหรืออนิเมะแล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน หรือควรฝึกอะไรเป็นหลักนะฮะ หรือบางคนอาจจะพยายามฝึกแล้วเจอกับปัญหาที่ว่าวาดออกมาแล้ว ตัวละครดูไม่สมส่วน ดูแข็ง ดูไม่เหมือนกับตัวต้นแบบ วาดยังไงก็ไม่เหมือนสักที วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่ จะเริ่มต้นวาดตัว character นะครับผม สิ่งนั้นนั่นก็คือการวาด gesture gesture นะครับคือพื้นฐานแรกสุดที่เราควรจะฝึกฝน เพื่อให้เกิดความชำนาญ เนื่องจาก gesture เนี่ยจะเป็นการ ฝึก การร่างเส้นภาพรวมของตัว character ที่เราต้องการจะวาดนะฮะ โดยที่จะทำให้เรานั้นแยกออกระหว่างเส้นหลักกับรายละเอียดปลีกย่อย สำหรับหลายๆคนนะคะที่เริ่มวาดคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาวาดแล้ว มักจะเสียเวลากับการไปเริ่มวาด ตัว detail หรือรายละเอียดยิบย่อยทำให้เมื่อวาดออกมาเป็นองค์รวมเสร็จสรรพแล้วเนี่ย สเกลหลายอย่างนะค่อนข้างที่จะเพี้ยนเนื่องจากไม่เห็นภาพรวมก่อน ซึ่งการฝึกวาด gesture เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นภาพรวมแล้วก็ควบคุมสเกลของตัว character ให้สมส่วนและ ออกท่าทางในรูปแบบที่เราต้องการได้ โดยการวาด gesture นะฮะเราสามารถฝึกได้เองที่บ้าน สิ่งสำคัญอีกอย่างคือตอนที่วาดเนี่ยควรจะจับเวลาด้วยนะฮะมันจะทำให้เรานะฮะโฟกัสที่เส้นหลักของตัว ตัวละครที่เรากำลังวาดอยู่ ทำให้เราไม่เสียเวลากับรายละเอียดที่ ไว้ค่อยเติมทีหลังก็ได้ สามารถฝึกได้ตั้งแต่ สามสิบ วินาที หนึ่ง นาที สาม นาที ห้า นาที สิบ นาที ไปจนถึง สิบห้า นาที ตอนแรกเราควรเริ่มตั้งแต่น้อยสุดนั่นก็คือ สามสิบ วินาที ซึ่งการที่เราฝึกวาด gesture บ่อยๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ภาพวาดของเรานั้นจะดูมี dynamic ดูมีชีวิตชีวาและดูไม่แข็งทื่อ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับพื้นฐานของคนที่ต้องการจะฝึกวาดรูปนะฮะ นั่นก็คือการเป็นคนหัดช่างสังเกต โดยเราจะต้องหัดสังเกตท่าทางกริยาและตำแหน่งของร่างกายของตัวอย่างภาพ ที่เป็นตัวต้นแบบหรือ reference นะฮะ ว่าการวางแขนขารอยตำแหน่งของข้อต่อรอยยับผ้า หรือแม้แต่ตัวกล้ามเนื้อ ซึ่งสามารถหาศึกษาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะฮะ ยิ่งเราฝึกบ่อยเท่าไหร่ เราก็จะสามารถวาดได้เร็วขึ้น เส้นเคลียร์ขึ้น และที่สำคัญเลยคือมันจะทำให้รูปนั้นดูธรรมชาติมากขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองวาดตัว character สักหนึ่งตัวแล้วกันฮะ โดยผมจะขอเลือกเป็นตัวลูฟี่จากเรื่อง One Piece ละกัน อ่า โดยท่า pose ของตัวลูฟี่ตัวนี้จะเป็นท่านั่งนะครับผม เอนตัวไปด้านหลังเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ตรงมือเขาเนี่ยจะจับไปที่ตรงขานะครับ อันดับแรกเราก็ทำการ gesture มองให้เห็นตัวเส้นหลักของรูปนี้ ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะวาดมือนะฮะ ในท่า pose ที่ยื่นมือออกไป โดยเฉพาะยื่นมือออกไปตรงๆเนี่ย แนะนำให้ทำการ mark จุดนะครับผม สองจุดที่แนะนำให้ mark คือข้อมือแล้วก็ข้อศอก เพื่อที่จะทำให้แขนของเราที่เราวาดเนี่ยมันดูไม่เบี้ยวแล้วก็ดูยืดออกไปอย่างเป็นธรรมชาตินะฮะ คราวนี้เราจะมาลองใส่ตัวรายละเอียดของตัว character ตัวนี้ดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะไล่จากข้างบนมาก่อนเลย เรียบร้อยครับผม เราก็จะได้มังกี้ดีลูฟี่ แบบเต็มตัวนะฮะ ก็สำหรับเทคนิคพื้นฐานนี้ก็แนะนำให้ทุกคนลองนำไปฝึกใช้นะฮะ ปรับใช้แล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะฮะ เกี่ยวกับการเวิร์กช็อปวาดภาพ ระบายสีงานศิลปะต่างๆนะครับผม หากสนใจโดยไม่ต้องมีพื้นฐานใดๆมาก่อนเลย ก็ติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ อาร์ตวาดนะครับผม ขึ้นลิงก์ไว้ให้ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ